ทุกคนเคยเป็นหัว clan หรือลูก clan ใครไหมคะ ถ้าทุกคนเจอเหตุการณ์แบบนี้ ทุกคนจะทำยังไง เรื่องมันมีอยู่ว่าใบได้เข้าไปเล่นรหัสดาด้ารหัสลูก clan พี่ใบเองค่ะ เพราะว่าน้องไม่ว่างทำโหวตพี่ใบก็เลยเข้าไปทำเอง พอกดเข้าไปยายพิมพ์ก็ชวนมา แล้วในขณะเดียวกันอายลูก clan พี่ใบอีกคนก็เข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ
พิมพ์ไปย่านกัน
ตอนนั้นพี่ใบก็พูดนะ แต่ว่าลืมเปิดไมค์อ่ะ จนกระทั่ง
ไม่ว่างเลยพี่ไอพิมพ์ต้องไปเล่นเกมทำบท Free Fire Idol ให้พี่เฟิร์น ได้จะไปด้วยกันไหม
ทำทำไม ทำแล้วเราได้อะไรอะ
อยู่ๆอายก็พูดประโยคนี้ขึ้นมา จุกเลยทุกคน
ก็ช่วยพี่เฟิร์นไงคะ ตอนนี้อยู่อันดับห้าแล้ว
แล้วยังไง แข่งเองก็ทำเองสิ ไปย่านดีกว่าปะ
แต่พี่เฟิร์นเป็นหัว clan แล้วนะพี่ไอ พี่ไอพูดแบบนี้เดี๋ยวพี่เฟิร์นรู้เสียใจนะคะ
แล้วพี่ใบจะรู้ได้ไง มีแค่แกฉันด้า ถ้าเราไม่พูดก็ไม่รู้ปะ ก็แค่บอกว่าไปทำมาแล้ว
โห ไม่คิดเลยว่าจะโดนขนาดนี้
ไม่ค่ะพี่ไอ หนูไม่กล้าหักหลังพี่เฟิร์น ไปทำภารกิจเก็บโทเค็นโหวตให้พี่เฟิร์นกันเถอะนะพี่ไอนะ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 
ไม่อ่ะ ขี้เกียจ งั้นแกก็ทำไป พี่ไปแล้ว แล้วอย่าไปบอกพี่ไบร์ทเรื่องวันนี้นะ
โอเคค่ะ ไปด้าพร้อมอย่างนี่เพิ่งได้สองโทเค็นเอง ไปช่วยพี่เฟิร์นกันดีกว่า
โหทุกคน เจอแบบนี้ไปไม่เป็นเลยอะไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าลูก clan ตัวเองจะพูดแบบนี้ลับหลัง โคตรรู้สึกแย่เลย ถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะทำยังไงกันคะ นี่แค่ให้ช่วยโหวตนะ ยังขนาดนี้อะเสียใจสุดๆไปเลยค่ะ พูดไม่ออกเลย ถึงวันนี้ลูก clan พี่ใบบางคนจะไม่พร้อม support พี่ใบ ยังไงพี่ใบก็ขอฝากทุกคนให้ช่วย support และโหวตพี่ใบใน Free Fire Idol ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อ ไว้ติดตามตอนต่อไปค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วย support และโหวตให้ใบกันเยอะๆด้วยนะ ตอนนี้อยู่อันดับสี่แล้วค่ะ รบกวนด้วยนะทุกคน